คุณครูคะจากที่เรา ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ หลักการแนวคิดของการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาไปแล้วนะคะ ซึ่งเรามาทบทวนสักนิดหนึ่งนะคะว่าการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานั้น เป็นการเรียนรู้ ผ่านการทำกิจกรรม หรือโครงงานต่างๆที่พัฒนาความรู้ และทักษะ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี ผ่านกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรจะทำความเข้าใจและก็รู้ต่อไปนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการออกแบบกิจกรรมสเต็มศึกษา ในการออกแบบกิจกรรมสเต็มศึกษานั้น จริงๆแล้วน่ะคุณครูผู้สอน หรือคุณครูที่จะนำสเต็มเข้าไปสู่ชั้นเรียนนั้นไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะคะเพราะว่า ในการออกแบบกิจกรรมสเต็มศึกษานั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พิจารณาในเรื่องของแหล่งการเรียนรู้นะคะ และภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นหรือบริบทของ โรงเรียนของครูผู้สอนเองนะคะเราไม่ได้ไปมองสิ่งไกลตัวแต่เราจะมองสิ่งใกล้ตัว และแหล่งเรียนรู้ที่พอที่จะ ให้นักเรียนได้ไปเรียนรู้ ตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ จากนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการออกแบบกิจกรรมสเต็มศึกษา นั่นก็คือต้องพยายามให้นักเรียนได้คิดนะคะคิดเสร็จแล้วก็พัฒนาการคิดของนักเรียนนั้นไปสู่ในเรื่องของการแก้ปัญหาซึ่งปัญหานั้นอย่าไปมองปัญหาไกลตัว ให้มองปัญหาใกล้ตัวของนักเรียน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งที่นักเรียนต้องการสิ่งที่นักเรียนสนใจนะคะ และกิจกรรมที่จะเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับนักเรียนนั้นนะคะ จะต้องเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย ของนักเรียน เช่น นักเรียนป .1 กิจกรรมก็ควรจะเป็นกิจกรรมที่เล่นปนเรียน หรือ Play and Learn นะคะ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนใจให้นักเรียน เป็นกิจกรรมที่เน้นความสามารถ โดยเน้นจากกิจกรรมง่ายๆ ไปหากิจกรรมที่ยากขึ้นตามลำดับนะคะ คงจะไม่เป็นการเอากิจกรรมที่ยากๆไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ ซึ่งนักเรียนก็จะ คิดแก้ปัญหาได้ ยาก เสร็จแล้วนักเรียนก็จะเบื่อหน่ายและก็ไม่สนใจนะคะ การจัดกิจกรรมสเต็มศึกษา หรือในการออกแบบกิจกรรมสเต็มศึกษานั้น ก็ให้ยึดกระบวนการสเต็มศึกษา 6 ขั้น ซึ่งคุณครูก็ได้ทำความเข้าใจไปแล้วว่า กระบวนการสเต็มศึกษา 6 ขั้นนั้นมีอะไรบ้าง เรามาทบทวนอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ขั้นที่ 1 ก็เป็นขั้นการระบุปัญหา ซึ่งปัญหาที่ นักเรียนจะทำการแก้หรือศึกษา นั้นจะต้องเป็นปัญหาที่นักเรียนสนใจ เป็นปัญหาใกล้ตัว และก็เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะคะ ขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการ รวบรวมข้อมูลแนวคิดหลักการ ซึ่งขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งจะได้รวบรวมข้อมูล หรือไม่คุณครูก็อาจจะ สร้างสถานการณ์ให้นักเรียนได้สืบเสาะตรวจสอบเพื่อสร้างองค์ความรู้ ที่เป็นองค์ความรู้แบบองค์รวม หรืออาจจะเป็นองค์ความรู้ที่เป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นขั้นที่ ออกแบบแก้ปัญหา ซึ่งในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ นักเรียนจะได้ทำการประมวลความรู้ รวบรวม แล้วก็มาประเมินเพื่อตัดสินใจเลือกวิธีการออกแบบแก้ปัญหาที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงความคุ้มค่า ความปลอดภัย และการมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็จะเป็นขั้นที่ วางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหา ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่มีการกำหนดขั้นตอนและก็ระยะเวลาในการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นขั้นตอนที่นักเรียนได้ ทดสอบ ประเมิน ปรับปรุง แก้ไข ผลงานชิ้นงาน และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นักเรียนจะได้นำเสนอ ผลงานชิ้นงาน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และเข้าใจง่ายและก็น่าสนใจนะคะ อันนั้นก็เป็นการออกแบบกิจกรรมสเต็มโดยยึดกระบวนการ 6 ขั้นนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดในการออกแบบกิจกรรม STEM ศึกษานั้น มันอยู่ที่ครูผู้สอนนะคะ โดยครูผู้สอนเนี่ยอันดับแรกเนี่ยครูผู้สอนต้องเปิดใจตัวเองซะก่อนนะคะว่า ต้องเชื่อว่า STEM เนี่ยสามารถที่จะนำมาสู่การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้ และต้องเชื่อว่า STEM สามารถที่จะพัฒนาความรู้และทักษะ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี เชิงบูรณาการได้ นะคะ คุณครูไม่ต้องวิตกกังวลหรอกว่า นักเรียนจะไม่ได้องค์ความรู้ นักเรียนจะได้องค์ความรู้ควบคู่ไปกับการเรียนรู้กับการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ นอกจากคุณครูจะเปิดใจแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญต่อไปก็คือ คุณครูจะต้องสร้างแรงบันดาลใจ นะคะ ซึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นกับนักเรียนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ อาจจะใช้กิจกรรมง่ายๆ ที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนรัก และก็อยากจะเรียนรู้ STEM และก็เห็นว่า STEM เป็นเรื่องง่ายๆ เป็นสิ่งใกล้ตัวนะคะ สร้างแรงจูงใจ ตลอดจน การพัฒนาการคิดสร้างสรรค์นะคะ ขอฝากคุณครูนะคะว่าในการออกแบบกิจกรรม STEM ศึกษานั้น ให้คุณครูเข้าถึงนักเรียนนะคะ ให้คุณครูเข้าหานักเรียน ไปคลุกคลีกับนักเรียน ไปเรียนรู้กับนักเรียน ไปใกล้ชิดกับนักเรียน ตลอดจนไปถามไถ่นักเรียนว่าเขาสนใจเขาต้องการอะไร หรือต้องการที่จะทำอะไรนะคะ เข้าใจนักเรียนว่าเขาอยากได้อะไร เขาต้องการอะไร และสุดท้ายคุณครูให้โอกาสเขานะคะ ให้โอกาสในการที่จะชี้แนะ ให้โอกาสในการที่จะสร้างสถานการณ์ให้เขาคิด ให้โอกาสในการที่จะเข้าถึงนักเรียน และให้โอกาสให้เขาทำกิจกรรมนะคะ ทีนี้ ถ้าคุณครูจะ ไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสเต็มน่ะ จะทำยังไงนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าต้องเข้าใจนักเรียนก่อนนะคะว่าเขาสนใจอะไรเขาต้องการอะไร การเข้าถึงนักเรียนนั้นคุณครูก็ต้องให้ความรักแบบกัลยาณมิตรนะคะ คุณครูต้องเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาได้ และให้โอกาสให้เวลา และให้เขาเห็นคุณค่าของตนเองนะคะ <coughs> เปิดใจคำว่าเปิดใจนี้คุณครูต้องทุ่มเทเสียสละหน่อยนะคะว่าการที่จะให้นักเรียน เรียนรู้แล้วก็เกิดผลเป็นรูปธรรมนั้นต้องใช้เวลา และคุณครูต้องทุ่มเทเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ทีนี้ <coughs> บทบาทของนักเรียน ในการที่จะทำกิจกรรมสเต็มศึกษานั้น ในชั้นเรียนนั้นคุณครูจะต้องกระตุ้นนักเรียนอย่างไร ที่จะให้มีบทบาท ในการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความรู้และก็ความเข้าใจตลอดจนพัฒนาทักษะไปสู่การบูรณาการ แบบสเต็มศึกษานะคะ <coughs> ในชั้นเรียนนั้นต้องพยายาม หาสิ่งเร้าหาสื่อหากิจกรรมให้นักเรียนตั้งใจเรียน และก็ มีกิจกรรมให้นักเรียนอ่านนะคะ อ่านแล้วให้นักเรียนได้จับประเด็นสรุปใจความสำคัญ หรืออ่านแล้วจะต้องมีให้นักเรียนได้คิด ให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ หรือให้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้จากการอ่านนะคะ จากนั้นให้นักเรียนได้คิด โดยเฉพาะการคิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คุณครูจะต้องพยายามใช้คำถาม การใช้คำถามนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ครูจะต้องฝึก แล้วก็ กระตุ้นให้นักเรียนได้คิด <coughs> อาจจะ <coughs> คิดคนเดียว คิดเป็นคู่ หรือคิดเป็นกลุ่ม จากนั้นก็อาจจะให้มีการอภิปรายทั้งชั้น ให้นักเรียนได้นำเสนอ ซึ่งในการที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมออกแบบชิ้นงานหรือวิธีการ จากจะรู้ว่านักเรียนคิดยังไง นักเรียนทำยังไง ก็ต้องเปิดโอกาสนักเรียนได้นำเสนอบ่อยๆนะคะ <coughs> เพราะการนำเสนอนั้นจะทำให้เราได้ประเมินนักเรียนได้ว่า นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจอย่างไร แล้วก็ได้แนวคิดหลักการอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก และก็ฝึกการทำงานร่วมกันนะคะ <coughs> นักเรียนต้องได้ร่วมกันวางแผนนะคะ ในการออกแบบกิจกรรม STEM ศึกษานั้น นักเรียนต้องร่วมกันได้ร่วมกันวางแผนการทำงาน และก็ต้องได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งในการลงมือปฏิบัติจริงนี้ เราจะได้เห็นบรรยากาศของการเรียนรู้ของนักเรียนว่าเขามีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันและเรียนรู้จากการทำกิจกรรมขณะนั้น ซึ่งเวลาเขาลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาได้มีการ ถาม มีการมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการเรียนรู้จากการปฏิบัติตรงนี้แหละนะคะ เขาได้ร่วมมือกันทำงาน บรรยากาศแบบนี้เราต้องการปลูกฝังให้เกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะ โดยเฉพาะ ความที่นักเรียนไม่เห็นแก่ตัว ร่วมมือกันทำงาน จะได้ฝึกทักษะตรงนี้ไปสู่ในเรื่องของทักษะชีวิตในการทำงานในอนาคตนะคะ บรรยากาศที่จะออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนมุ่งมั่นในการทำงาน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า ถ้านักเรียนใจจดใจจ่อในการทำงาน ถ้างานไม่เสร็จไม่เลิก อันนี้เราอยากเห็นภาพตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะปลูกฝังในเรื่องของความมุ่งมั่นในการทำงาน ก็จะเป็นทักษะหนึ่งในทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 นะคะ ซึ่งเราจะต้องปลูกฝังอย่างยิ่งเลยนะคะ